ครับคลิปอันนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายก็คือว่าในของการทำงานของแอร์เครื่องนี้นะครับ ประกอบแล้วนะครับตรวจเช็คความแรงลมนะครับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆทำงานสมบูรณ์นะครับ ลมแรงดีนะฮะถึง ถึงนี่เลยนะครับถึง ผ้าม่านเลยนะครับอันนี้ลมเบอร์สองนะครับเบอร์สองนะฮะ speed เบอร์สองนะก็ ถึงเนี่ยระยะจากหน้าแอร์ถึงนี่ก็ประมาณ สองเมตรครึ่งประมาณเกือบสามเมตรนะครับ เกือบสามเมตรได้นะฮะ เปิด test ก็ดูตรวจดูความเรียบร้อยนะครับก่อนจะส่งมอบงานให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับน้ำที่ จะเทเมื่อกี้น้ำเทไปยังครับ โอเคเยี่ยมขอดูหน่อย มา เทดูหน่อยที่มันมีตะกอนอะไรบ้างนะครับ ก็นี้ชัดๆนะครับเมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยจะ เปิดฝาท่อก่อนก็ได้เปิดตะแกรง มันจะได้ไปเลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะในน้ำเนี่ย นะฮะน้ำสี มีพวกตะกอนนะครับ นะครับ นอนก้นครับอ่ามันจะนอนก้นเยอะนะครับอย่างนี้อ่าเห็นไหมครับเป็นดำๆเลยนะฮะ นี่คือ สิ่งที่อยู่ในแอร์นะครับก็ บางครั้งเนี่ยคือเห็นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า มันอาจจะไม่สกปรกนะฮะแต่ท่านอย่าคิดว่าข้างในมันไม่สกปรกนะครับ ไงก็ขอบคุณมากครับ ยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะครับมีปัญหาก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ